สวัสดีค่ะ เด็กๆจ๋าสวัสดีตอนเช้านะคะลูก เมื่อวาน เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยของเล่นของใช้นะคะ เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับชื่อของ เล่นนะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ชื่อของใช้กัน นี่ค่ะหน้าของใช้ของเรามีอะไรบ้าง อันนี้ เด็กๆเห็นไหมคะนี่คือภาพของแก้วน้ำเอาไว้ใช้นะคะเอาไว้ใช้ใส่อะไรคะ ใส่น้ำนะไปใส่ของเล่นไปใส่ดินใส่ทรายได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ แล้วทีนี้ นี่ก็เป็นของใช้ของเราเหมือนกัน เป็นภาพของอะไรลูก ใช่ค่ะเป็นภาพของหนังสือ หนังสือมีไว้ทำอะไรคะ หนังสือมีไว้อ่านเอาไว้เขียนนะคะ เอามาพับเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะนะ เพราะว่าหนังสือมีประโยชน์ เดี๋ยวมาดูซิ อันนี้อะไรอีก อันนี้เป็นภาพของดินสอ นะดินสอก็เป็นของใช้ ของเราเอาไว้ทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะเอาไว้เขียนหนังสือ นะ เอาไว้จิ้มแขนเพื่อนได้ไหมคะไม่ได้นะ นี่ค่ะ อุ้ยอุปกรณ์อะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นของใช้แต่เด็กๆใช้ได้ไหมคะใช้ได้เป็นบางอย่างนะคะลูก อันนี้เป็นที่เป่าผมนะอันนี้สำหรับพ่อ และแม่ของเราใช้ส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่ใช้แต่อันนี้เด็กๆใช้ได้ค่ะนี่คือหวีเอาไว้ทำอะไรคะเอาไว้หวีผมของเรา นะคะเห็นไหมของใช้นี่ค่ะ ว้าวมันคืออะไรเอ่ย มันคือรองเท้า รองเท้าไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ใส่เวลาเราเดินไปข้างนอกนะป้องกัน เท้าเราสกปรกนะคะแต่เวลาเราใช้แล้ว เราก็ต้องมาถอดเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะวางให้เป็นคู่นะ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของเล่นของใช้ ที่พบในชีวิตประจำวันของเรานะคะว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับวันนี้ เราจบกันแค่นี้นะคะลูกพอแค่นี้พรุ่งนี้เรามาเรียนรู้ต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ